สวัสดีครับ วันนี้พามาชมนะครับสำหรับผู้ที่ สนใจนะครับ เกี่ยวกับไม้ประสานนะครับ วิธีการสั่งนะนี่จะเป็นอย่างนี้นะครับวันนี้ก็จะเป็น เตรียมตัวจัดส่งนะฮะห้าท่านห้าท่านหกชิ้นนะ นะครับ คือการสั่ง ไม้ประสานนะครับ คือ คุณลูกค้านะครับสามารถ บอก ความหนานะฮะความหนาความกว้าง ความยาว นะครับบอกความหนาความกว้างความยาวแอดมินก็สามารถที่จะคิด ราคาให้ได้นะครับและถ้าให้ดีนะครับ แจ้งอำเภอจังหวัดแบบเนี้ยนะครับบอกชื่อที่อยู่ให้ด้วยนะครับแล้วก็คราวนี้เราก็สามารถที่จะคำนวณเรื่องค่าขนส่งได้นะครับค่าขนส่งก็ ช่วงนี้ นะครับ ก็จะเป็นขนส่งแบบถ้าแบบถ้าสั้นกว่าสองเมตรนะครับเราก็จะส่งแบบ ขนส่งแบบ ยกตัวอย่างนะเป็นนิ่มเอ็กเพรส Business Idea ประมาณนี้เพราะว่า ความยาวไม่เกินสองเมตรรถปิกอัพสามารถใส่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นความยาว สองเมตร up หรือสองเมตรห้าสิบขึ้นไปแบบเนี้ยนะครับความยาวสามเมตรแบบเนี้ยนะถ้าคุณลูกค้าอยู่ ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สามารถมารับเองได้เหมือน ที่เราเคยส่งก็ ทั่วไทยนะครับทั้งทางพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับทั้ง สุดเหนือ สยาม จังหวัดเชียงรายแบบเนี้ยเราต้อง เอ่อเอารถ ใส่ไปส่งที่พุทธมณฑลนะครับพุทธมณฑล แล้วก็เพื่อที่จะใส่รถสิบล้อไปนะครับ ช่วงนี้นะครับคุณลูกค้า จะสั่งชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่นะครับ สั่งเข้ามาได้เลยนะครับผมยินดีรับใช้นะครับ และบริการนะเนี่ยเกรดไม้เราก็จะประมาณนี้นะครับ หกชิ้นนี้นะหกชิ้นนี้ก็จะมีลูกค้านะฮะ ถ้าลูกค้าใช้ดีแล้วบอกต่อด้วยนะใช้ดีแล้วบอกต่อแล้วก็บอกให้ เพื่อนๆนะ ใช้นะครับแล้วก็เพื่อนๆ ท่านคุณลูกค้าก็มาสั่งที่เราก็ต้อง ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ นะฮะ แล้วก็ยังไงอ่ะเราสู้ด้วยคุณภาพนะครับราคาอาจจะ คุณลูกค้าอาจจะดูว่าเอ๊ะทำไมมันสูงจัง นะครับหรือหรือราคาบางท่านบอกถูกถูกอะไรแบบนี้นะเราก็จริงๆเราก็ไม่ได้ไปเช็คราคาที่ไหนนะครับว่าเราก็ไม่ได้ทำแข่งกับใครนะครับเราคือทำแข่งกับตัวเองนะครับ สู้ด้วยคุณภาพนะฮะ แล้วก็ยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับ การสั่งงานนะครับเดี๋ยวทวนอีกครั้งนะครับการสั่งสินค้านะครับ คุณลูกค้าต้องบอกความหนาความกว้างความยาวนะครับ ให้ดีอีกทีก็บอกอำเภอและจังหวัดทางแอดมินจะได้คิด ราคาตัวสินค้าและราคาค่าจัดส่งนะครับ โอเคที่นี่นะครับบริษัทแสงประไพจำกัดนะครับ ผู้ผลิตและจำหน่ายนะครับไม้สักแปรรูปนะครับไม้สักแปรรูปนะ แล้วก็ ไม้สักประสานนะครับไม้สักประสาน นะ และไม้สักโครงจ้อยนะครับนะไม้ไม้สักโครงจ้อยก็แบบเนี้ยนะ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นพวกเกรดพรีเมียมนะครับไม่มีกระพี้เลยนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ สี่จุดห้า ความความกว้าง สี่จุดห้า ความหนา หนึ่งจุดเจ็ด ความยาวก็อยู่ที่ สองเมตรห้าสิบ ใช่ไหมเป็นงานแบบพรีเมียมนะครับ ตัวนี้ไม่มีกระพี้ อ่าเนี่ยตัวเนี้ย ยอดนิยมมานะครับเราต้องทำไว้เลยนะครับเผื่อ เผื่อคุณลูกค้า walk in เข้ามานะครับ walk in เข้ามาเนี่ยนะ ชึบนี่หกสิบยาวสองเมตรแบบนี้ส่งได้เลย นะครับ จัดส่งได้เลยความหนาอยู่ที่ หนึ่งจุดหก นะครับ ส่วนไม้แปรรูปก็ของเราก็เป็นโรงเลื่อยนะครับอยู่ด้านในนู่นนะครับเห็นโต๊ะเลื่อยไหมซูมซูมเข้าไปปึ๊บปึ๊บจะเห็นโต๊ะเลื่อยอยู่ข้างใน นะ โอเคนะครับ พี่น้อง และผู้ที่สนใจและคุณลูกค้าที่รักทุกท่านนะครับที่นี่บริษัทแสงประไพจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่าย ไม้สักแปรรูป ไม้สักประสาน